สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ มาดูย่าพาทำกับข้าว เมนูอะไรวันนี้
ตำกระเทียม
เมนูตำกระเทียมเหรอ
เออตำกระเทียมสิคั่นเนื้อคั่นส้มเนื้อ
นี่นะคะ สับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ซื้อเนื้อมาครึ่งโลนะคะ แม่เฮ็ดส้ม
ปิ้ง
เฮ็ดส้มไว้กิน เฮ็ดส้มไว้กิน เบื่อปลาแล้วก็กิน
ทอด
กินเนื้อน้ำ
เบื่อปลาคือว่าเนี่ยกินแต่ปลาออกตะป๋องปลาเค็ง เบิดละละบัด
เบิดแล้วบัดนี้
เป็นน้ำน้ำให้นั่ง
เฮาอันหมกไว้ เอ้ยเฮาห่อไว้บ่ได้กินมื้อนี้เด้อค่ะ สองมื้อก็กินได้เนาะ
เฮ็ดห่อสม
ตำกระเทียม ใส่มือเลย
ใส่มือตัวเฮ็ดจังได๋ค่ะเอาถุงยางมาให้อีก
เพื่อคั่นไง ใส่ถุงมือเดี๋ยวเบะถุงนี้ใหม่ๆเลยเดี๋ยวเออนั่นแหละเออเอาถุงใหม่ๆเลยใหม่ๆเลยห่อมือก่อนจังบ่แสบมือเคี่ยวเข่ามาใบเข่าบาดนี้เตรียมพร้อมนะคะ อันนี้คือน้ำนะคะ น้ำเอาไว้ใส่
เขาเฮ็ดเขาเอาใส่เครื่อง
เอาเข่ามาละลายเนาะข้าวเหนียวนึ่งสุกใหม่ๆนะคะนี่ข้าวไหม้หรือข้าวเก่านี่เบะเหนียวเลย
ข้าวไหม้ก็ข้าวเก่าปนกัน
ปนกัน
ใส่
นี่ด้วยน้ำเอาน้ำมาให้ไว้ปล่อยเขา
โอ้
ให้มันเจอะให้มันจานใส่ลงไปบัดนี้
ใส่ข้าวเหนียว
หอมแล้วค่ะ ตอนนี้หอมมากหอมกระเทียมเนาะใส่น้ำ
เอาเกลือใส่
พอแล้วเนาะข้าวเนาะสิได้ปิด
พอแล้ว
ใส่เกลือนะคะไม่มีสูตรตายตัวนะคะเพราะเราจะกินไปด้วยคนที่ทำบ่อยๆเพิ่นจะสิคุ้นเนาะคั่นละบาดนี้
คล้ายๆก็จะใส่เครื่องเนาะปั่น
ใส่ผงนัวไม่ยาย
ใส่
เพิ่นอาบน้ำแล้วเพิ่นมาแต่นาอาบน้ำเรียบร้อย สบายตัวแล้วคั่นบาดนี้น้ำเข้ากัน
โอ้คั่นเพื่อมันสิได้เด้คั่นบ่มันจะบ่เป็น
คั่น
แซ่บ
คั่นบ่เป็นก็บ่แซ่บนะเบ๊ะ
โอ้ถุงนี่
ดึงขึ้นดึงขึ้น ของแขนยังคือเป็นสีนั่น
โอ้ยของดี
ของดีบ่
จังไดล่ะกองแขนทองคำ
บ่ ทองคำหยังเอาไปขายอยู่ทองคำ
ขายแล้ว
ทองคำหยังคือเป็นสีนี้
ของมรดกของปู่นั่นล่ะ
ขั้นบาน ผงชูรสใส่ตอนใดเป็นผงชูรส
ไม่ใช่ไหนใจแล้วใส่อยู่
คั่นไปก่อนเนาะยังบ่ใส่เนาะ
รส
ขาดไม่ได้
ขาดบ่ได้แล้วของเนาะฮะ
ตามเคยนะคะ ผงนัวนะคะขาดไม่ได้นะคะใส่ซ้ำนี่บ่
เออใส่เท่านั้นแหละ ใส่หลายกับบ่นัว
คั้นต่อนะคะ
<laughs> แม่นบ่ทางออก เป็นก็เจ็บขา นี่ เฮาอันนั้นเอาไปทอดถ้ามักจังซี่ก็ได้
ยาผ้าคั้น
กินไว้
ครัวโบราณนะคะตะแคด้วยค่ะหกๆสักหน่อยด้วยค่ะ ถ้ามันไม่ลวกมันจะหาอะไรไม่เจอนะคะ เสียงแมงกับห้องอิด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  กลางคืนนะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ เป็นครัวแบบเปิดนะคะนี่ เปิดจางปาง
<laughs>
บ่เคยมีบ่
เออบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น
ไฟแสง
มดแดงส้มเต็ม
ไฟแสงสีมีหมดแดง
เออ
หมดแดง
ถอดมาจากอันหลังคาอัน
หมดแดงกับ
คอกหมูคอกหมูปลาอ่อน
หมดแดงกับ ส้มมัน ไฟเนาะไฟแสงสี
ไฟแสงสี
พวกมันเข้าที่ห้างอยู่ในอยู่เลยส่วน มันแม่นใครอยู่ในมัน
จัก
<laughs> หมดแดง
อันนี้อินทผลัมเรานะคะ แตกยอดสูงแล้วนะคะอินทผลัม บรรยากาศยามค่ำคืน ห่อแล้วห่อสิลองทอดชิมมึงเลยค่ะ ทอดเลยทอดชิมดูก่อนห่อนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เรียบร้อยนะคะกับข้าวค่ำคืนนี้ ต้มแซ่บต้มขมต้มเนื้อ
ที่มันตรงเหนือก็
แจ่วขม เบะซิมอยู่บ่นี่ลองทอดเบิ่งนี่ พูดกินซอยแซ่
เฮ้ยแปลกขนาดเลยบอกพี่เจ้า
ซื้อมา
สุกเล็ก
สกเหล็กสกเหล็ก
อร่อยมาก สุกเล็กนะยายจำลองมักขนาดสุกเล็ก
ยายจำลองมากกว่าดิ
สุกเล็ก ยายจำลองมักขนาดสุกเล็ก
อืม
หลังจากกินข้าวอิ่มนะคะ รสชาติถูกใจแล้วห่อได้เลย
ห่อแต่ใบตองมันจังหอมจังแซ่บ
ห่อใส่ใบตองมันจังแซ่บ
ถ้าส่งยางบ่แซ่บก็จะว่า
มันก็ต้องมีความหอมเนาะ
เออมันก็
หอมใบตองเนาะ
แข็งแน่
นี่
น้ำมันซึมออก
ห่อได้สามห่อแล้ว ใส่ห่อให้เบิ่งอยู่ ตัดใบตองหลายๆ กินปลาดูหลายเบื่อเนาะเบเนาะ ก็เลยซื้อเนื้อมาให้เบอันคั่นเด้อค่ะครึ่งโลได้นี่ ครึ่งโลเท่าใด160เฮ็ดบ่ยากเด้อล่ะเนาะเบเนาะแค่เราต้องคั้นให้มันเหนียวมันเหนืดในมือบ่เบ
อืม
เหนียวเหนืดในมือนะคะ รสชาติเราก็ชิมไปด้วยนะคะ ได้รสชาติที่ถูกใจก็ห่อได้เลย ยางมัด ห่อนี่แล้วสิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
อืม
นอนบ่บัดนี้
นอนแล้ว
นอนพักผ่อนเด้อ นอนพักผ่อนพรุ่งนี้จะได้มีแรงไปสู้ต่อ เกี่ยวข้าวต่อ
นอนยังไงลูก
เฮ็ดห่อใหญ่ๆกินคนละห่อก็อิ่ม
อืม
บ่ได้ใส่หมักพริกนำเด้เนาะ
บ่
บ่ต้องใส่เนาะ
มีพริกเหรอ
บ่เป็นหยัง
มีเนาะที่ต้นหัน
เอาบ่ล่ะ
ที่ต้นเนาะลืม
หรือเอาไว้กัดต่างหากหรือสิเอาห่อใส่
ฉันไปเก็บกัดใส่ต่างหาก
มันบ่เห็นหุงแล้วเออจังกัดต่างหากเอา ผู้ใดบ่กินดิบก็เอาไปปิ้งไปทอดเด้อค่ะแซ่บ เดี๋ยวแม่ก็จะห่อไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเสร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ